สวัสดีครับ กลับมาพบกับ naitonmai แกดเจ็ตนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะของขวัญ Happy New Year นะครับ ที่ทางบริษัท Energy ส่งมานะครับ ไปดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ ทางบริษัท Energy ส่งมาให้ผมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถุงกระสอบนะครับ แล้วก็มี Happy New Year 2021 นะครับ น่าจะเป็นขวดอะไรสักอย่างมีของเหลวด้วยนะครับอ่ะแกะดูกันเลย เป็นถุงหูรูดนะครับ เป็นหน้ากาก อนามัยนะครับ กับ สเปรย์ฆ่าเชื้อนะครับ สเปรย์ฆ่าเชื้อ เป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับนี่ ยี่ห้อเดียวกันนะครับ หน้ากากผ้านะครับ แกะดู นี่ครับเป็นโลโก้ Synergy นะครับ หน้ากากผ้า นิ่มนะครับ ก็มีหู ตามสไตล์ว่านี่มีตัวรูดด้วยนะครับ ส่วนน้ำยาทำความสะอาดเนี่ย เป็นแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์มีส่วนผสมแอลกอฮอล์ด้วย อ่ะก็ขอขอบคุณบริษัท Energy ด้วยนะครับ ที่ส่งของขวัญปีใหม่มาให้ naitonmai นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ แล้วคลิปหน้ามีอะไร พบกันครับ